สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บภาพหน่อยนะครับ
หน่อยถ้ามายืนนี่โอ้ไทย
ครับผมเอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพไว้
เดี๋ยวการความหมายที่จะบอกไปก็คือว่า คนทั้งหลายหลายบ้านประท่านท่านพอยันบาปและเป็นบุญเป็นไว้ท่านไว้เป็นบ่ท่าน ท่านตามพระเพิ่นเว้าผู้ทำบาปนั้นเป็นทุกข์ตายแล้วลงหน้าโลกดินอบายเน่ายัง มาฟังคำสอนท่านคำสอนพุทธองค์ว่าผู้ท่านและย่อมได้กุศลโตตอบแทนท่านที่ด้วยผลท่านกำลังเกิดเริ่มแต่ย่อยกไห่ของนั่นแก่ไผ ผู้นั้นให้ขึ้นมอบความรักทั้งนับถือสื่อเสียงกระดังด้วยหลายแนวใดผลท่านก็มีมากหากสิเบาให้หล่อนเวลาหน่อยกะบ่หลายนี่แม้ในโลกนี้โลกอื่นบนยังมีสุขติดีพ่อบ่พอพ่านม่านลายภูมิอบายจังพอย่างภูมิอบายจังแม่ย่านย่อมพิบาลบ่ยุ่งเกี่ยวเด้อมีบุญไว้อย่างเดียวพญาย่อมกลมกราบไหว้และเซ้อคิดถึงบุญคุณที่เคยพึ่งพากัน ในเมื่อนี้ขันคนเฮาบ่มีสีคิดนี่บ่ได้มาพอหน้ากัน บ่ได้มานั่งบ่ได้มาพบบ่ได้มาเจอบ่ได้มาหูจักกันเนาะคุณโยมเนาะ เอาพนมมือขึ้นท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญจงมีจตุรพิธพรชัยสี่ประการนั่นก็คืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติกรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมเจตนาปรารภของคณะเจ้าภาพทุกคนสาธุชนทุกท่านณมณฑลแห่งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านเทอญเอาพนมมือขึ้นเด้อบัดนี้กินกายะบกจกกายะลงเด้อกินยะบกจกกายะขาดท่านมาเมื่อนี้ท่านร้อยให้เจ้าได้ขึ้นพันท่านพันให้เจ้าได้ขึ้นหมื่นท่านหมื่นให้เจ้าได้ขึ้นแสนแปนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้จะมาพ่านเด้อแม่เด้อเด้อพอเด้อม่านให้จะมาเบียดหงหวะหมู่มามุ่นมาเงินค้ำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้มันใสห้องห้องคือจังท่องในเบาไหลมาเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอยู่เด้อ
หันตวยังสาธุกรังกโรมาเส กายเยนวจายวเจตสวา พุทเธกุกมังปะกตังมยายังพุ โตปฏิภาณหาตติยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวายาโยเจตัสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิภาณหาตติยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา วินาศตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสี เลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
ถ่ายรูปไปนะ
มิ
ถ่ายรูปให้ท่านน้องนะ
สุปฏิปันโนภะ จิตใจ อ่อนน้อมถ่อมตนในบุญที่ตนที่จะทำในครั้งนี้ โดย รถที่นำหน้านั้นก็เป็นใส่จตุปัจจัยดอกไม้ที่ คุณโยมนำมาบูชา หลังจากนั้นก็จะได้ เป็นคณะ นิสิตนักศึกษา ได้รับบิณฑบาต จากคณะสัตยาญาติโยมทุกคน เมืองสวรรค์เพิ่นบอกไว้สมบัติเกิดเป็นของทิพย์อำนาจบุญกุศลส่งผลให้มีขึ้น เป็นเมืองบุญเมืองแก้วผู้มีบุญได้ไปอยู่ สัพพัญญูโมคคัลลานาสารีบุตรพระมาไรไปเที่ยวเยี่ยมเห็นแล้วบอกว่าดี จังว่าในเมื่อนี้คุณโยม ทุกคนทุกท่านอยากไปเห็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เมืองทิพย์ผ่านพุทโธวดียิ่ง อยากเป็นนางฟ้าพาบางๆเสื้อบอใส สบายแพ้ฟาดบาลัยข้างซ้ายมาร่ำไรผ่อนใส่พิน อยากมีสุขตลอดสิ้นกินอยู่เสวยทุกข์ เคยเห็นสุขเมืองพ้นกาวาดีหลายแล้ว สุขอยู่บนเมืองแก้วเมืองสวรรค์สุขสันเลิศอนาถานให้เจ้าได้ไปเกิดห่วม เป็นมูลเทพอยู่สันป่าสนมล้อมแปดมูลตนเด้อ คิดว่าดีจึงได้ให้ท่านบ่ได้หวงท่านของรักของหวงเพราะว่าใจอยากได้กุศลไว้ใส่เจ้าของ ในเมื่อนี้โยมพี่น้องมาท่านเศษตะลึงบอกแขนหอยท่านตำห้อยพุทโธทาน สมัยเป็นองค์พระเวทเต็มใจท่านสารเร็วจิตใจท่านกระสืนบา ทานเหาะไปเลยบ่ได้อย่างคิดอยากได้อย่างใดก็เชิญเจ้าคิดเอา เดี๋ยวนี้โตของเจ้าก็ยังอยู่เป็นคนพ้นของศีลของท่านให้รำแด่ดูทาน ให้สำราญชดเชิญ ให้ยืนนานอายุฐานส่วนกุศลผลท่านให้ไปเกิดรอดอยู่สันฟ้าถึงข้าวแล้วจังคอยตาม
อย่าไปฝากพี่น้อง
วันนี้พอได้สร้างกองบุญอีกกองหนึ่งบุญให้เป็นที่พึ่งของเจ้านั่นต่อไป เดี๋ยวนี้เจ้าอยากได้สมบัติให้หน้าสวนสิ่งสมควรที่พ่อมีกระรดร่าหน้าบาน ผลของท่านเข้านี่ให้เจ้ามีจังคิดว่า มีอำนาจวาสนาบุญกุศลสร้างไว้ให้ห้อมทอนเข้าใส่กัน อยู่ในโลกนี้นั่นให้คุณพอพ่อใจทำบุญไปตามศรัทธารักษาศีลด้วย ผลของท่านจะนำช่วยให้ร่ำรวยพร้อมทุกสิ่งให้มีสุขยิ่งยิ่งเครื่องอยู่นอของกินนะให้มีศีลมีทานอยู่สบายกะพอแล้วแนวสิไปดอกทั้งหน้าคือศีลทานภาวนาเพิ่นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีใครคันอยากได้ทำสร้างก็เอา นะ คือมือนี่ฝูงหมูเจ้ามาห่วงกระทำทานมาในงานกะบังบุญสิต่อทุนไปเมืองฟ้าเนว ฝูงเข้าป่านาน้ำเกิดเป็นคุณมาแล้วแสนดีน้อพ่อใหญ่ย้อนมาบุญน้อก่อไว้กันเที่ยวในดอกสงสาร คำภาวะ ไปเกิดสา นาอย่าลงหมอดอกแผ่นแดง อย่า เป็นกา เป็นแมงเป็นหมูสัตว์เดรัจฉ
อาจารย์ครับขออนุญาต
ค่ะขอบคุณค่ะ
าน เป็นผีสางทั้งหลายบ่ได้ไปเมืองฟ้า มาเห็นผู้ศกเบามันคือกันกับพระว่าพ่ออยากเล่นเข้าป่าไปหาเลอยู่ในธรรมไม่กำหายซองบ่เห็น ตัวกระผมนี่ขันว่าขอบอกแน่นเรื่องกรรมมูนากรรมตามหาคนทำกะส่งผลจนได้ นะอย่าหนีไปเด้อพ่ออย่าหนีไปเด้อแม่กรรมมันรอละทางอยู่ มาหามูอยู่ทางพี่กำหายจังบ่น้ำ นะฟังกับผมพูดย้ำพอใจหำดอกหันหีจากสิไปทางใดจังสิมีสุขลำตัดสินใจว่าไปทำมาทำบุญไว้ดีกว่าเอาเงินยกใส่หัวหลับตาลงปงจิตแนวมโนมันแนวบุญ นะปรารถนาว่าอยากไปเกิดโพนเทวโลกเมืองแม่นแดนสวรรค์นอกาย ทิพกินสบายหอมกลมแนว กับผมภูมิน้อยใจด้วยสิไหวพรซ่อนทรงตามคำสอนพุทธองค์ว่าผู้ท่านละย่อมได้กุศลโตตอบแทนท่านที่ด้วยผลท่านกะบังเกิดเริ่มแต่ย่อยกให้ของนั้นแก่ผู้ใด นะ
สงกรานต์กมลศิลป์หมู่10บริจาค100 บาท คุณคำดีพรรัตน์ผู้ช่วยหมู่ที่7บริจาค200 บาท คุณครูพระวรันคำจันรัตน์หมู่7บริจาค100 บาท คุณบุญมีระดาชัยหมู่7บริจาค100 บาท คุณแม่สุพีวีรพัฒน์หมู่1บริจาค200 บาท คุณแม่คำมีเยาวกรหมู่1บริจาค100 บาท นายวิรัตนชัย การจิตรากมลรุต บริจาค200 บาทข้าวต้ม2หม้อ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร คุณแม่บุญนาระดาใสหมู่1บริจาค50 บาทอุทิศให้ปู่อ่อนย่าสุตตา นายวิสิทธิ์กมลเด็กชายรัชตะกมลรีบริจาคร่วม200 บาท แม่พี่รมน้อยอามาตย์ จนถึงวันนี้นะครับวันที่ 27 ธันวาคมซึ่งเป็นวันสุดท้าย นะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ มีส่วนร่วม ในการ จัดงานนะครับ ให้แล้วเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับกราบนมัสการขอบคุณนะครับพระครูสิริภัทรโสพล เจ้าคณะอำเภอร่องคำ ครูกิติพัฒนานุกูลเจ้าคณะตำบลร่องคำของคณะสงฆ์อำเภอร่องคำทุกรูป ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ นำโดยท่าน ภานุวัฒน์วราวิทย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ได้มอบ เงินช่วยโครงการนะครับจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับขอบคุณท่าน ดำรงศักดิ์นาทีสัน ท่านนายอำเภอร่องคำ ขอบคุณเทศบาลตำบลร่องคำนะครับโดยการนำของท่านนายก สิริพงษ์ระดาใสนะครับนายกเทศมนตรีตำบลร่องคำของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลพร้อมพนักงานทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอร่องคำ แล้วก็พี่น้อง ชาวอำเภอร่องคำทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปฏิคม คณะศิษยานุนะครับคำศรีนวลนะครับอ่านรายนามต่อนะครับ
คุณแม่เพ่นสุขอาณามนนะครับจากหนองพอก200 บาท พร้อมครอบครัวนะครับ บุษบาอ๋อคุณแม่บุษบากมลวิบูลย์หมู่10 100 บาทอุทิศให้พ่ออินคุณแม่รุ่นกมลวิบูลย์นะครับ นางวิลาสินีนะครับบรรณสารบ้านหนองพอกนะครับ200 บาทอุทิศให้แม่เล็กบรรณสารนะครับ คุณนชนาถนะครับเกื้อกุลิงหมู่7นะครับ100 บาท เด็กหญิงศาสิวิมลนะครับเกื้อกุลิงหมู่7 100 บาท ได้รับทราบนะครับก็มีคุณรัตนาล่องชิด
หลักสูตรนี้เป็นของพระนักศึกษาที่เรียนหนังสือ
ครับ
ระดับ
นะครับหมู่9 100บาทพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็คุณสมปองสิ
ประกาศนียบัตร ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ
ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ริรสนะครับหมู่1 นะครับ 100บาทพร้อม
ครับ
สำหรับพระนักศึกษาที่จะจบหลักสูตรนี้ได้ต้องผ่านการปฏิบัติธรรมอย่างหน่อย
ครอบครัวนะครับเนาะกับขออนุโมทนาบุญนำพี่น้องปองบายนะครับที่เดินทางมาร่วม
ปีละ
ทำบุญตักบาตรนำกันในมื้อนี้นะครับซึ่งเป็นมื้อสุดท้ายนะครับเนาะบุญกุศลของพี่น้องที่ร่วมสร้างนะครับ
10มื้อ ซึ่ง ส่วนมากมหาจุฬา เบิดประเทศเนี่ยประมาณ 42 วิทยาเขต40 กว่าวิทยาเขตเนี่ย
ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ
เขาสิจะปฏิบัติธรรมปลายเดือนธันวาคม
ถือว่าเป็นโอกาส
ครับ
ฉะนั้น
อันดีที่พี่น้องบ้านเฮาจะได้ร่วมทำบุญตักบาตรนำกัน
จังหวัดกาฬสินธุ์มีมหาจุฬาอยู่แห่งหนึ่งอยู่วัดกลาง
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮา
พระที่ไปเรียนอยู่วัดกลางแล้วก็ไปเรียนอยู่มจรขอนแก่น
เดินทางไปไสมาไสลำบากนะครับการทำบุญตักบาตรก็ดีนะครับถือว่าเป็นบุญของพี่น้องชาวหลองคำนะครับบ่ต้องเดิน
วัด ศูนย์การศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็ของมจรนี่ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้น
ครับ
ทางไกลนะครับไปทำบุญ
ฉะนั้นพระที่มาคือพระที่เรียนหนังสือ
แดนไกลนะครับให้คล่องเก้าวัด
ครับเป็นโครงการขอ
อืม
สิวัดตามที่
งมจร
นะครับ
เคยนำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ
แล้วก็ทางศูนย์การศึกษาก็มีงบประมาณ
มองนี้นะครับมีพระคุณเจ้า
ในการสนับสนุนแล้วก็
ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของ
กำลังของ อำเภอร่องคำในการจัด สถานที่นะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
อันนี้ก็
มาเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญตักบาตรนำกัน
ดำเนินการปีละ10 มื้อมื้อนี้ก็มื้อสุดท้าย
อืมครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นกุศล
ครับแต่ว่าพระธรรมดาก็สามารถที่จะมา
ของพี่น้อง ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่า
เข้ารวมได้นะครับ
เข้าร่วมได้ครับ
ต้อนรับปีใหม่นะครับ
มีพระธรรมดาเข้ามาร่วมได้นะครับ
อ๋อ
ก็มีคุณวัชรพรนะครับน้อยอมาตนะครับ
ก็สิปฏิบัติตามหลัก วิปัสสนากรรมฐานทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีหลักสูตร
หมู่หนึ่ง 100 บาทวัชรกรนะครับ
ปฏิบัติ กำหนดการต่างๆนะครับ
คุณแม่สมพรน้
อืมเ
อันนี้
อยอมาตหมู่หนึ่ง 100 บาทอุทิศให้พอชมเรียนน้อยอามาตนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนำกับทั้งสองท่านนะครับที่
พราะว่าผมได้ยินบางคนบอกว่า คือก่อน สิได้เป็น อาเจ้าวัดต่อไปต้องผ่าน หลักสูตรนี้บ่ได้เกี่ยวกันบ่ครับ
ได้มารวมทำบุญนำกันในครั้งนี้นะครับ
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของผู้ สื่อสารมาหรือถ่ายทอดมาอีกบ่
คือหลักสูตร
ผม
ครับก็ขออ่านรายนามของหมู่ที่มาร่วม
ประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์หรือว่าปวสนี่ครับ
ครับ
ทำบุญตักบาตรนำกันในมื้อนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เป็นมติของคณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ว่า พระที่สิเป็นเจ้าอาวาสสิเป็นเจ้าคณะหรือว่าเป็นผู้ปกครอง
นายสุวิทย์น้อยอามาตนะครับ หมู่7นะครับ
ต้องผ่านหลักสูตรนี้คือจั่งผู้ใหญ่บ้านสิเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีอบรม
50 บาทอุทิศให้แม่มาลัย ลีลาเดช
ปกครอง
หลักสูตรในการรู้จักว่า
สกุลนะครับ เด็กชาย
พรบคณะสงฆ์เป็นจั่งใดการบริหารวัตถุศาสนวัตถุในวัดเป็นจั่งใด
จิรวัฒน์นะครับพร้อมจิตหมู่ 7 50 บาท
อืมๆ
รายรับรายจ่ายของวัดพระต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ
นาง
ครับ
อันนี้คือมติคณะสงฆ์ว่าต้องผ่านหลักสูตรนี้ซึ่งหลักสูตรปวสนี่
สุภาพรนายสุรชาติเนี่ยเกื้อกุลินนะครับหมู่ 7 100 บาท
ก็สิมี ปีหนึ่งนะครับหลักสูตรปีเดียว
นางสุจิตรานั่ง
ครับมีการเรียนการสอน
จินตนานะครับเกื้อกุลินหมู่7 100บาท
เปิดเทอมปิดเทอมคือกัน ซึ่งเรียนอยู่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดกาฬสินธุ์ในเมืองนะครับ
หนังสืองามอ่านยาก
เรียนอาทิตย์ละ2มื้อซึ่งสิมีปิดเทอมเปิดเทอมปกติ
โอ้ของท่าน
ซึ่งหลักสูตรหนึ่งเรียนอยู่ปีหนึ่งก็สิมีปฏิบัติธรรมอยู่ 10มื้อ
บรรยากาศนะครับของ ตัวหนังสือสวยดีนะครับแต่ว่า
ครับ
บ่แม่นว่าเขามาปฏิบัติธรรมแล้วก็ผ่านหลักสูตรนะครับ
ผู้อ่าน ตาบดีเนาะครับเขาแล้วนะครับ
อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบของ
แม่นุพันธ์ศรี
อ๋อ
หลักสูตร
วาจาหมู่7
ครับผม
แต่ว่าที่พระหลายก็คือเขาเจ้ามีระดับปริญญานำ
100 บาทอุทิศให้พ่อบุญแม่เฮียนศรีวาจานะครับ
มาร่วมนำ
ชาวบ้าน
ครับ
ฉะนั้นมี
กุลินหมู่ 10 นะครับ
2 หลักสูตรมารวมกันนะครับ
700 บาทพร้อม
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้พระ
อาหารหวานข้าวนะครับเนาะ
รู้สึกว่าหลายขึ้น
นางสาวพิมพ์ภัก
ครับ
นะครับ
ษรนะครับ
แต่ที่เข้าใจ
อ๋อ
บุญน้องแสน
ว่า ต้องผ่านหลักสูตรปวสนี่แม่นอยู่ครับเข้าใจว่าผ่านหลักสูตรปวส
บุญน้องแสงนะครับหมู่ 7 100 บาท นายเสถียรกะมูลแสงพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ
แต่ว่ารูปใดที่ตั้งแล้วก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
ครับ
500 บาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ
มติเพิ่งเริ่มน่าจะ ประมาณ 4-5 ปีก่อนหน้านี้นะครับเพื่อ
อ๋อ ครับ
นายสมฤทธิ์นะครับอยู่บนนาคนะครับบ้านทุ่งนุ่น100 บาท
ให้พระ รู้จักหลักบริหารวัดนะครับบ่แม่นว่าเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็
คุณวิ
ปก
เป็นเจ้าของวัดนะครับมันบ่แม่น
ไลสุเทวี
ปกครองแบบ
พอมา
แม่
นี้
เรียนหลักสูตรนี่ก็
วิไลสุเทวีนะครับหมู่ 1 100 บาท
เพิ่นนี่มีอยู่ทั้งหมด 12 วิชา
นางพิสมัยสุเทวีหมู่ 1 100บาท
แต่ละวิชาก็สิมีเนื้อหาที่แตกต่างกัน
แม่ดวงใจกุลา
ครับ
ซึ่งอาจารย์ผู้สอนก็สิมีทั้งโยมพร้อม
ศรีบ้านน้องพอกพร้อมโดยครอบครัว 200 บาทนะครับ
มีทั้งพระพร้อม
ครับ
เอาทิศให้
ที่มาสอนนะครับ
อืม
พ่อใสคุณแม่
อันนี้คือ
ครับผม
พูนกุลาศรี
รูปแบบของการเรียน
มีประกาศนียบัตรจนฮอด
ตลอดจนทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะครับ คุณพ่อวิเลิศพัทยาหมู่
ด็อกเตอร์ว่าติครับอยู่นี่ฮอดสิมาปฏิบัตินี่ฮอดปริญญา
12 นะครับ 100 บาท
แม่นครับพอดี
ปริญญาเอก
คุณพ่อเดชคำไลวงหมู่ 7 นะครับอุทิศให้พ่อค่ำแม่
เพิ่น ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเขาเจ้ามาขอร่วมนำ
ครับผม
น้อย
ครับ
พ่อ
อ๋อ
ก็
อรุณ
ครับผม
บูรณาการช่วย
คำไลวงนะครับ
ครับ
นะครับ